สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้แอดมินจะพาเพื่อนๆมาฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆชาวเวียดนามว่าพวกเขารู้สึกอย่างไรเมื่อเห็นจังหวัดยโสธร หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบอาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสมผู้มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำความคิดเห็นที่หนึ่งชนบทใน thailand ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวฉันอยากให้เวียดนามเรียนรู้จาก thailand มากๆความคิดเห็นที่สองดูสวยงามทันสมัยกว่าเมืองใหญ่ในเวียดนามชนบทไม่ต้องพูดถึง ความคิดเห็นที่สามฉันรัก thailand พวกคุณมีเมืองชนบทที่สวยงามกว่าเวียดนามจนฉันรู้สึกอิจฉาความคิดเห็นที่สี่ดีกว่าเวียดนามจริงๆความคิดเห็นที่ห้ากบตัวใหญ่มากคนไทยกินหมดประเทศ <laughs> ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยคงจะคอมเมนต์เล่นๆนะครับ <laughs> ความคิดเห็นที่หกคนไทยฉลาดหินประหลาดก็สามารถเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงาม ความคิดเห็นที่เจ็ดโพสต์ผิดหรือไม่ดูไม่เหมือนชนบทสะอาดกว่าฮานอยโฮจิมินห์ดานังขอบคุณที่แบ่งปันอันนี้โพสต์ไม่ผิดนะครับ <laughs> แม่งกูละขำสะอาดกว่าได้ยังไงน่าคงจะไม่ขนาดนั้นหรอกครับอาจจะสะอาดกว่าประมาณสักเอ่อดานังอะไรอย่างเงี้ยเพราะดานังอาจจะสกปรกเมืองเดียวนะครับตามความเข้าใจของแอดมิน <laughs> งงความคิดเห็นที่แปดเมืองชนบทใน thailand ใหญ่เกินไปความคิดเห็นที่เก้าดูเหมือนในถนนชนบทใน thailand จะกว้างกว่าฮานอยอันนี้แอดมินก็ไม่แน่ใจนะครับเพื่อนๆว่ามันจะกว้างขนาดไหน <laughs> ความคิดเห็นที่สิบมาตอบกลับความคิดเห็นที่เก้าเพียงพวกเขามีแหล่งโคมแดงกัญชาถูกกฎหมายพวกเขาสร้างมันโกหกชาวเวียดนามคนไทยจริงๆยากจนและทำนา <laughs> ไอ้บ้ามาแล้วครับเพื่อนๆ <laughs> ไอ้คอมเมนต์อย่างนี้มาอีกแล้วครับ <laughs> นึกว่าจะไม่มีแม่แอดมินรอตั้งนานรอจนหงอยเลย <laughs> ความคิดเห็นที่สิบเอ็ดอยากให้บ้านของฉันมีถนนแบบนี้ต้องใช้เงินจำนวนเท่าไหร่ถึงจะได้ถนนที่สวยงามอันนี้แอดมินไม่รู้ครับ <laughs> ใช้เงินเท่าไหร่ไม่รู้จริงถ้าเพื่อนๆรู้สามารถบอกได้นะครับมันเยอะเกิน <laughs> ความคิดเห็นที่สิบสองชนบทก็มีห้างสรรพสินค้าสุดยอด thailand มันก็มีทุกที่แหละครับเพื่อนเหงียน โอ้โหแค่เขาไม่ได้บอกเฉยๆก็ไม่ค่อยได้โชว์หรอกครับความคิดเห็นที่สิบสามมาตอบกลับความคิดเห็นที่สิบสองคนไทยพวกเขายากจนพวกเขาไม่นิยมเดินห้างสรรพสินค้าห้างสรรพสินค้าใน thailand ทั้งหมดมีไว้ต้อนรับผู้มาเยือนฉันเคยอาศัยในกรุงเทพสามปีฉันทราบเรื่องนี้ดีกว่าคุณ <laughs> ไอ้บ้า มึงไปอยู่ตรงไหนของกรุงเทพวะ <laughs> มันบอกว่าคนไทยไม่เที่ยวห้างโอ้โหน้ำตาแอดจะไหล ความคิดเห็นที่ สิบสี่ คนไทยชำนาญด้านการท่องเที่ยวจริงๆ คนเวียดนามควรเรียนรู้ ความคิดเห็นที่ สิบห้า แอดมินไม่ใช่คนเวียดนามแน่นอน คนเวียดนามจะรู้ thailand มีแหล่งโคมแดงและต้องบันทึกว่าเศรษฐกิจทั้งหมดเป็นของคนจีน <laughs> ไปกันใหญ่แล้วเพื่อนๆ ก็จริงนะครับแอดมินไม่ใช่คนเวียดนาม <laughs> แล้วเหงียนจะทำอะไรได้ <laughs> ไปอยู่ <laughs> อยู่สนุกดีว่ะเริ่มสนุกแล้วครับเพื่อน <laughs> ยโสเล่นผมแล้ว ความคิดเห็นที่ สิบหก ชนบท thailand สวยงามน่าอยู่ ความคิดเห็นที่ สิบเจ็ด สวยงามมาก คุณทราบหรือไม่พวกเราเดินทางยากลำบากหรือไม่ อันนี้แอดมินว่าไม่แน่ใจนะครับถ้าเกิดเดินทางจากเวียดนามไปไปจังหวัดยโสธรนะครับ ต้องให้เพื่อนๆนะคอมเมนต์ให้นะครับ อันนี้แอดมินไม่รู้จริงๆครับ ความคิดเห็นที่ สิบแปด คนไทยกินหม้อไฟกบ <laughs> เข้าท่าวะเอออันนี้ไม่แน่ใจนะว่ามีหม้อไฟกบหรือเปล่าแต่ต้มกบเนี่ยหรือว่าต้มอะไรแอดมินไม่แน่ใจภาคอีสานเขาน่าจะมีนะครับ <laughs> อะไรที่แอดขำไม่ได้ขำอะไรไม่ได้ขำเรื่องกบมันกินได้นะครับขำหม้อไฟ <laughs> มันคิดได้ยังไงหม้อไฟกบ ความคิดเห็นที่ สิบเก้า คนไทยพวกเขาอิจฉาเวียดนาม เรามีคนเก่งจำนวนมาก คนเวียดนามส่วนใหญ่ค่อนข้างฉลาดเรียนรู้ได้เร็ว ที่สำคัญพวกเขาอิจฉาเวียดนามที่ชนะสงครามในเวียดนามที่พวกเขาทำไม่ได้ <laughs> โอ้โหไปอิจฉาทำไมเพื่อนๆ อู้น้ำตาจะไหลฟังแล้วชื่นใจ <laughs> อ่าอิจฉาก็อิจฉาอยากอิจฉา <laughs> แอดอยากอิจฉา ความคิดเห็นที่ ยี่สิบ จีนครอบครอง thailand ไม่นานเหมือนจีน <laughs> ไปกันใหญ่แล้วเพื่อนๆแหมสนุกว่ะ <laughs> อะไรก็จีนก็จีน <laughs> มันไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลยหรือว่าประเทศไทย ความคิดเห็นที่ ยี่สิบเอ็ด ชนบทใน thailand สุดยอดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แหมอันนี้ก็เวอร์เกิน <laughs> สิงคโปร์เขาก็อาจจะมีชนบทที่ดีกว่าเราก็ได้นะครับ <laughs> เฮ้ยสิงคโปร์มีชนบทปะวะกูพูดอะไรวะ แอดมินโคตรมั่วเลย <laughs> อ่ะมาเลเซียพูดถึงมาเลเซีย โอ้โหกูเลยยอมเลยแม่งหลอน ความคิดเห็นที่ ยี่สิบสอง ชาวนาใน thailand มีเมืองที่ทันสมัยกว่าเวียดนาม ความคิดเห็นที่ ยี่สิบสาม มาตอบกับความคิดเห็นที่ ยี่สิบสอง คนไทยทำนาและยากจนกว่าคนเวียดนาม ไม่ต้องถามคนเวียดนามมีรถมอเตอร์ไซค์กินอิ่มนอนอุ่น คนมีบ้านใน thailand ส่วนใหญ่เป็นชาวจีน คนไทยเช่าบ้านชาวจีนเพื่อหลับนอน <laughs> ไปกันใหญ่แล้ว โอ้โห เขามีที่มีนามีไร่โอ้โหกูไม่รู้จะอธิบายยังไง <laughs> เพื่อนเงียนไปยู เอาแม่งสองเด้งเลยโอ้โหโคตรรั่วเลยครับคอมเมนต์นี้ <laughs> โคตรไร้สาระเลยก็ดีนะครับ <laughs> มีอะไรแอดมินได้ขำมั่ง ความคิดเห็นที่ ยี่สิบสี่ เมืองนี้สวยอยากไปสัมผัสด้วยตัวของฉันเอง ขอบคุณสำหรับโพสต์ของคุณก็แอดมินยินดีเชิญนะครับ เชิญเพื่อนๆชาวเวียดนามนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ที่ฟังภาษาได้หรือว่าแปลคอมเมนต์เพื่อนๆได้นะครับ ก็สามารถมาเที่ยวนะครับที่จังหวัดยโสธรได้นะครับ แต่เรื่องการเดินทางก็เดี๋ยวเพื่อนๆก็คอมเมนต์บอกให้นะครับ <laughs> ไม่ใช่อะไรที่หัวเราะกูยังขำไอ้คอมเมนต์เมื่อกี้อยู่ <laughs> แม่งจบยากว่ะ ความคิดเห็นที่ ยี่สิบห้า ถนนกว้างเกินไปเมืองชนบทใน thailand ความคิดเห็นที่ ยี่สิบหก เมืองชนบทยังมีแหล่งท่องเที่ยว ฉันไม่เข้าใจพวกคุณสร้างขึ้นมาได้อย่างไร เอ๊ะสร้างขึ้นมาหรือเปล่าอันนี้แอดมินไม่แน่ใจนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็มันก็มีอยู่แล้วนี่เป็นจังหวัดน่าจะเป็นจังหวัดที่มีมานานแล้วนะครับ <laughs> งงกับคอมเมนต์ ความคิดเห็นที่ ยี่สิบเจ็ด แหล่งโคมแดงหายไปไหน กัญชาเสรีภาพหายไปไหนทำไมคุณไม่โพสต์ <laughs> มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับจังหวัดนี่เลย <laughs> โอ้โห พวกมึงต้องมาทุกคอมเมนต์เลยใช่ไหม <laughs> ทุกคลิปเลยใช่ไหมแอดมินโคตรมึนเลย ความคิดเห็นที่ ยี่สิบแปด รู้สึกว่าคนเมืองนี้จะรวยกว่าชาวชนบทในเวียดนาม ความคิดเห็นที่ ยี่สิบเก้า ธุรกิจของชาวจีนไม่น่าภาคภูมิใจ <laughs> สรุปนี่พวกกูเนี่ยต้องแก้ผ้าเดินอยู่แบบคนป่าใช่ไหมถึงจะสะใจพวกมึง <laughs> กูเลยยอมเลย โอ้โห ประยุทธ์ ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นของเพื่อนชาวเวียดนาม ความคิดเห็นทั้งหมดเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนในชาตินั้นทั้งหมดได้นะครับ อาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสม ผู้มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะครับ ส่วนเพื่อนๆถ้ามีคอมเมนต์ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวพยายามจะเร่งทำคลิปให้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าโอ้โหนอนๆหลับๆตื่นๆกันเพื่อน <laughs> กินเราไม่เยอะ กินวันละสองซองเช้าซองเย็นซองแล้วก็พอได้อิ่ม กินวันละสองซองกูละเกลียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่งเนี่ย <laughs>